ผมจะเลิกใช้ Linux และหันกลับมาใช้ Windows แล้วนะครับ คลิปนี้เพราะอะไรเดี๋ยวไปชมกันเลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพีชจากพีช Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยก็เน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมเอาไว้ตัดต่อนะครับเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับ โอเคครับประเด็นของวันนี้นะครับก็คือว่าผมเนี่ยได้แจ้งไปว่า ผมเนี่ยจะย้ายจากขุดใน Linux นะครับกลับมาใช้ Windows แล้วเนี่ยซึ่งก็ขอออกตัวก่อนนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับคือหลายๆคลิปมาเนี่ยผมเนี่ยแนะนำสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับว่าให้มาใช้เป็น Linux ดีกว่านะครับคือข้อดีของ Linux นะครับมันก็คือ control ง่ายนะครับก็คือ มันเป็น web-based เนาะเราก็สามารถ control เครื่องหลายๆเครื่องได้โดยที่ ไม่ต้องรีโมทเข้าไปทีละเครื่องเราทำเครื่องนึงเราจะโยกมาทำอีกเครื่องนึงทันทีเลยมันก็ง่ายนะประมาณนี้แหละจัดการอะไรง่ายกว่าประมาณนี้ครับจะสั่งให้ทุกเครื่องโยกไปขุดอีกเหรียญนึงเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งการจัดการพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดใครใช้เครื่องมากกว่า5เครื่องนะผมว่าก็ใช้ Linux เนี่ยมันก็จะง่ายกว่านะ ก็มาเข้าเรื่องราวของเรานะครับคือตัวผมเองเนี่ยก็ได้ไปใช้ได้การ์ดมาแล้วกันเนาะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ2060นะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนใช้รุ่นนี้อยู่นะครับก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันสามารถ overclock ได้ถึง33หรืออะไรเงี้ยเลยนะครับถ้าเกิดว่าได้แรม Samsung มาก็ดันเมมเนี่ยมันก็ดันได้เยอะนะครับทีนี้เนี่ย ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่า ถ้าเกิดเราใช้อยู่ในฝั่งที่เป็น Linux นะครับไอตัว power limit นะครับมันจะเห็นต่ำสุดเนี่ยจะได้เหมือนกับตัวใน MSI เนี่ยลากแค่ตัวแกน power limit นะครับลากปื๊ดไปมันก็จะสุดแกนเท่าไหร่มันก็ได้เท่านั้นนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยมันจะถูกล็อกไว้อยู่ที่125นะครับ ประมาณนี้เนาะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดในกรณีที่เป็น Windows นะครับมันก็สามารถใช้วิธีการล็อกไฟนะครับอย่างที่คลิปก่อนนะครับที่ผมเคย นำเสนอเรื่องของการล็อกไฟไปนะครับใน MSI Afterburner นะครับซึ่ง ผมมองว่ามันล็อกได้เยอะกว่าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวว่าผมพูดมั่วๆนะเดี๋ยวมาดูในกลุ่มเพื่อนรักนักขุดนะครับจริงๆก็มีคนมาถามอยู่นะครับก็พี่เขานะครับก็โพสต์ไว้นะครับใครเคย OC RTX 2060 แนะนำทีครับจนปัญญาแล้วนะครับของพี่เขาเนี่ยก็เป็นลำไมคอนนะครับ ไมคอนก็ดันได้ประมาณนี้แหละนะ 31.5 ประมาณนี้แหละทีนี้ก็มี เพื่อนๆนะครับมา เมนนะครับคนนี้นี่ overclock ได้ 33.5 นะ power limit แค่ 78 เองนะเป็นยี่ห้อ Zotac นะครับ Zotac ซึ่งการลดไฟได้ขนาดไหนเนี่ยมันแล้วแต่แบรนด์เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูของที่ผมมีนะครับ ตัวที่ผมมีอยู่นะมันคือตัวนี้ ตอนนี้เอามาขุด Firo อยู่นะครับ <laughs> ตอนนี้ Firo นะราคาแซง Ethereum ไปแล้วนะครับ ผมก็กระจายกันขุดอยู่นะครับเอาเป็นว่านะเนี่ยนะ Overview นะครับตัว ของผมเนี่ยมันเป็นกิกะไบต์นะครับตัวนี้นะแรมของผมเป็น Samsung ทีนี้เนี่ย เรามาดูตรงนี้นะ power limit เห็นไหมครับ power limit เนี่ยมันจะอยู่ที่125 วัตต์นะครับซึ่ง125 วัตต์อันนี้นะครับก็ เอากันตรงๆนะครับมัน พอเราลดเนี่ย มันได้ต่ำสุดแค่นี้อ่ะไม่งั้นมันจะขึ้นว่า OC error นะครับ ก็คือพอ125 วัตต์ปุ๊บ มันก็จะขุดได้อยู่อย่างของผมเนี่ยก็32 33ประมาณนี้ครับ ก็คือดันเมมอย่างเดียวเลยนะ ประมาณนี้แหละ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทำในตัว Windows นะมันก็สามารถลดไฟเนี่ยได้เยอะเลยนะครับถ้าอย่างของเพื่อนๆคนที่โพสไว้เนี่ยเขาได้78ใช่ไหมครับของผมเนี่ยลองกดเต็มที่นะครับคือผมมี6ใบเนาะมันกดได้ไม่เท่ากันสักใบเนาะก็อยู่ในช่วงประมาณ80นะครับถึง90วัตต์ไม่เกินนี้นะครับ ประมาณ80ถึง88วัตต์นะครับอยู่ช่วงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นเหตุผลอันนึงนะที่ทำให้ผมเนี่ยอยากจะย้ายกลับมาเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำ วิธี OC นะครับเป็นคลิปแยกต่างหากออกมาอีกทีแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมขออัดแบบง่ายๆสั้นๆไปก่อนนะครับเนี่ยนะก็เป็นเหตุผลอันนึงนะครับที่ผมคิดว่า มาใช้เป็น Windows มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมันประหยัดไฟเนาะ ก็โอเคนะครับท้ายคลิปนะครับผมขอสรุปข้อดีข้อเสียของการใช้ Windows แล้วก็ Linux นะครับในทั้งสองฝั่งเนี่ยว่าเท่าที่ผมมีประสบการณ์มาแล้วกันเนาะมันเป็นยังไงแล้วกันเนาะอันแรกเลยนะครับขอเป็น Windows ก่อนนะครับ Windows เนี่ยข้อดีของมันเลยนะครับเท่าที่ผมใช้มานะครับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือมันจะมีความสามารถในการล็อกไฟอันนี้แหละนะครับก็คือสามารถกดล็อกปุ๊บ ตัว ไฟเนี่ยมันก็จะใช้น้อยลงมากๆประมาณนี้นะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะครับก็มันจะเหมาะกับการขุด eth อย่างเดียวนะอย่างอื่นเนี่ยผมตีว่าไม่ดีแล้วกันเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับอัลกอริทึมที่ใช้ที่เป็น core clock ส่วนใหญ่นะครับอย่างเช่นเนี่ย Firo นะครับหรือว่า MTP อัลกอริทึมอันนี้นะครับหรือว่ากลุ่มที่เป็น RVN กลุ่มพวกนี้นะครับก็ใช้ core clock เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งถ้าเรามาล็อกไฟไว้เนี่ย ผมตีว่ามันก็ยังไงเดี๋ยว มันก็ขุดได้น้อยประมาณนี้แหละนะ ก็คือเหมาะกับ eth นะครับอันนี้เลยนะล็อกไฟนะครับอันที่2นะครับก็คืออย่างรุ่นถ้าเป็นรุ่น3060นะครับที่มี driver 470.05 อันนี้นะครับก็จะมีแค่ฝั่ง Windows อย่างเดียวนะครับตัว Linux เนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้เนาะมันก็จะง่อยๆนิดนึงนะกรณีที่เราขุด eth นะ ประเด็นข้อดีเนี่ยผมมองว่ามันก็มีประมาณนี้นะแค่ แค่นี้แหละถ้ามองในเรื่องการขุดนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครเป็นสายเกมเมอร์ด้วยขุดไปด้วยเนี่ยก็คืออยู่ใน Windows นั่นแหละดีแล้วนะเป็นข้อดีของมันนะครับอ๋อและอีกอันหนึ่งนะครับลืมไป จะมีข้อที่3อีกอันหนึ่งนะครับก็คือกรณีที่เราซื้อ license มาแล้วแล้วกันเนาะมันก็ถือว่าฟรีแล้วกันเนาะหรือถ้าใครจะไม่ใช้ license ก็ได้ครับโหลดมาให้มันเป็นตัวแบบ ที่มันแค่พอ run ได้อะไรเงี้ยนะครับก็คือมันฟรีนะครับอันนี้นะก็มีข้อพิจารณาอยู่แค่3อันนะครับส่วนกรณีที่เป็นข้อเสียนะครับที่ผม ใช้มาทั้งหมดนะครับก็คือมันค่อนข้างปวดหัวนะครับมันจะมีความงุกงิกกุ๊กกิ๊กอะไรของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องไปกดตรงนั้นตรงนี้มากมายนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้ถูก optimize มาเพื่อการขุดตั้งแต่แรกประมาณนี้นะครับก็อาจจะทำให้การ control อะไรเนี่ยมันค่อนข้างลำบากในกรณีที่เรามีระบบที่ค่อนข้างใหญ่ประมาณนี้ครับส่วนกรณีถ้าเป็นของ Linux นะครับข้อดีเนี่ยมันก็ผมตีว่าของผมนะสำหรับผมเองมันค่อนข้างเยอะนะครับเราสามารถ control อะไรเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะละกันประมาณนี้แหละนะดูหลายๆเครื่องพร้อมกันกดสั่งอะไรพร้อมกันหลายๆเครื่องเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ อื่นๆเนาะก็คือข้อที่เป็นข้อเสียของมันก็คือเป็นข้อดีในฝั่ง Windows นั่นเองนะครับก็คือล็อกไฟนะคือใน Linux นะลดไฟเนี่ยสู้ Windows ไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ฟรีนะ ยกเว้นลงเป็น Linux ตัวที่แบบว่าตัวฟรีนะอันนั้นมันก็ฟรีนะแต่ว่าก็คือการ control เนี่ยเราก็อาจจะต้องมาเซตเองหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งกันด้วยนะครับโอเคนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม